ตอนที่274ภายใต้รูปปั้นน้ำแข็ง เมื่อวิญญาณเบญจธาตุปรากฏชายชราที่ตรึงกับก้อนหินดำพลันหัวเราะหน้าขนลุก เขาลอยเข้าไปในอากาศทันทีพร้อมกับลากก้อนหินมาด้วย วิญญาณวารีขยับเคลื่อนไหวทันทีโดยไร้ซึ่งแรงผันผวน พลังปราณมันเปลี่ยนไปเป็นน้ำพุสดใสและเคลื่อนเข้าหาชายชรา ขณะเดียวกันวิญญาณธาตุอีก3ดวงเลือก1ใน4สำนักและลอยเข้าหาพวกเขา มีเพียงวิญญาณอัคคีที่เปลี่ยนไปเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินและลอยเข้าหาคนเถื่อนยักษ์ ไม่นานหลังจากนั้นเหล่าเซียนเฉวยยี่แต่ละคนเลือก1ใน4สำนักและเริ่มห้ำหั่นกัน คลื่นความหนาวเย็นออกมาจากหิมะและน้ำแข็งบนพื้นเมื่อสมาพันธ์4สำนักสัมผัสเข้าไปพวกเขารู้สึกหนาวเย็น แต่สำหรับเซียนของเฉวยยี่แล้วมันคืออาวุธชั้นยอดพลังงาน ความหนาวเย็นนี้ช่วยให้พวกเขาฟื้นฟูพลังปราณได้หลายระดับ ตลอดท้องฟ้าของพื้นที่สมาพันธ์4สำนักถูกปกคลุมอยู่ในแสงกระพริบสมบัติวิเศษ ตำแหน่งของสำนักหมึกวารีเมฆาขาวพฤกษาเขียวและวิญญาณมืดกลายเป็นตำแหน่งสุดท้าย คนธรรมดาบางส่วนเอาชีวิตรอดได้อย่างโชคดีกลับซ่อนตัวอยู่ในบ้านตนเอง พวกเขาไม่มีความคิดที่จะออกไปไหนและไม่เคยเห็นเซียนมากมายในชีวิตมาก่อน แคว้นรอบๆส่งเซียนแข็งแกร่งออกมาไว้และล้อมรอบพื้นที่พันธมิตร4สำนัก พวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้แน่ เพียงแค่ต้องการเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเซียนคนไหนจะออกจากพื้นที่พันธมิตร4สำนักได้ ไม่ว่าจะเป็นของทางพันธมิตร4สำนักเองหรือเซียนของเฉวยยี่มีเพียงทางเดียวที่จะออกมาได้คือผู้ชนะ คนเถื่อนตัวยักษ์วิ่งไปรอบๆสนามรบและหวดแขนใหญ่ๆของมันทุกครั้งที่พวกมันเหวี่ยงจะถูกเซียนเฉวยยี่ หลายคนคนเถื่อนยักษ์มีทั้งหมด99ตน พวกมันต่อสู้กับเซียนของเฉวยยี่ภายในพื้นที่ของ4สำนัก แม้ว่าคนเถื่อนยักษ์มีพลังมหาศาลและแฝงเขตแดนของตนเอง พวกมันยังคงกลัวไฟที่สร้างจากวิญญาณอัคคีอย่างมาก ยักษ์ตัวเดียวสามารถป่าเซียนของเฉวยยี่2คนจนกลายเป็นฝุ่นได้แต่ทันทีที่ถูกล้อมรอบไปด้วยไฟ ทั้งร่างพวกมันจะปลดปล่อยควันสีขาวและด้วยเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ ยักษ์เถื่อนก็หายไปจนเหลือเพียงเซียนที่อยู่ข้างใน แต่เขาไม่สามารถหนีออกมาได้จนถูกไฟคลอกและกลายเป็นขี้เถ้า เรื่องนี้ประหลาดนักแม้ไฟจะร้อนระอุมากแค่ไหนแต่กลับไม่มีผลต่อหิมะบนพื้นเลย หลังจากค่ายกลยักษ์ในท้องฟ้าถูกทำลายออกไปพายุหิมะสายหนึ่งออกมาจากรอยแยกจนหิมะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ สตรีชุดขาวไม่ได้เพียงแค่นำสมบัติที่แข็งแกร่งออกมาเท่านั้น เซียนของเฉวยยี่คนอื่นๆได้เตรียมการนำสมบัติที่รุนแรงออกมาเช่นกัน ที่การต่อสู้กับสำนักเมฆาขาวหญิงชราผมขาวสะบัดแขนเสื้อและไร่มนต์ที่ซับซ้อนสายลมรุนแรงออกมาจากรอยแยกและหิมะภายในขอบเขต100ตารางฟุตลอยขึ้นไปในอากาศ ผลลัพธ์ภายใต้สายลมอันรุนแรงจนหิมะส่องแสงแพรวๆและกลายเป็นน้ำแข็ง ไม่นานนักแววตาหญิงชราส่องสว่างขึ้นและนางตบไปที่หน้าผากตนเอง วิญญาณเซียนออกจากร่างกายและเข้าไปในก้อนน้ำแข็งยักษ์ เมื่อวิญญาณเซียนเข้าไปในน้ำแข็งน้ำแข็งสั่นเทาและกลายร่างไปเป็นยักษ์น้ำแข็ง แววตายักษ์ส่องสว่างและทุบลงพื้นด้วยมือของมันจนทำให้หิมะจำนวนมากลอยขึ้นไปบนอากาศ หิมะลอยขึ้นไปบนอากาศมากขึ้น ขณะนั้นราวกับมีบางสิ่งกำลังควบคุมหิมะและกลายรูปเป็นหอกยาวให้ยักษ์น้ำแข็งใช้งาน จากนั้นเซียนเฉวยยี่รอบๆทำสิ่งเดียวกันเช่นนั้นจึงเกิดยักษ์น้ำแข็งหลายตัวในสนามรบ เหล่าเซียนระดับต่ำของพันธมิตรสี่สำนักในที่สุดก็ตระหนักได้ว่า ทำไมเฉวยยี่ถึงจำเป็นต้องราดหิมะมากมายในแคว้นก็เพื่อต่อสู้นี่เอง วิชาเซียนและมนตราจำนวนมากของเฉวยยี่จำเป็นต้องใช้หิมะ ฉากเดียวกันนี้เกิดขึ้นในอีกสามสำนักที่เหลือยักษ์น้ำแข็งตัวใหญ่ถูกควบคุมด้วยเหล่าเซียน วิญญาณเซียนต่อสู้กับเซียนของพันธมิตรสี่สำนักทันใดนั้นการรบกลายเป็นยุ่งเหยิง มีเพียงสตรีชุดขาวที่ยังยืนในอากาศขณะมองการต่อสู้หลายแห่งด้วยแววตาเยือกเย็น มีวิญญาณธาตุโลหะกำลังต่อสู้กับชายชราที่อยู่บนยอดหม้อทองแดง ชายชราวางมือตัวเองบนหม้อและลวดลายบนหม้อเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ลวดลายเคลื่อนไหวภายใต้การควบคุมของชายชราและเริ่มต่อสู้กับวิญญาณธาตุโลหะ วิญญาณธาตุพฤกษาต่อสู้กับน้ำพุโคลนยักษ์จากสำนักพฤกษาเขียว อสรพิษสีดำนับไม่ถ้วนขยายออกมาจากโคลนเซียนเฉวยยี่ถูกอสรพิษสีดำสัมผัสจะตายทันที แม้กระทั่งวิญญาณธาตุพฤกษายังมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ชายผู้แปลกประหลาดที่สุดที่เป็นชายหนุ่มจากสำนักวิญญาณมืด วิญญาณธาตุปฐพีกำลังต่อสู้กับเขาและมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน ชายหนุ่มไม่ไหวติงมีเพียงฝ่ามือที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกับพู่กันหมึก แต่ทุกเส้นที่ลากไปวิญญาณธาตุปฐพีจะหลบหนีเหมือนมันหวาดกลัวในที่สุดชายหนุ่มก็หลับตา หากมองเข้าไปใกล้ๆพวกเขาจะเห็นได้ว่าชายหนุ่มไม่เคลื่อนไหวมีเพียงพู่กันที่กำลังขยับด้วยตัวมันเองณตอนนี้เองมันเพียงแค่เริ่มการต่อสู้ดังนั้นเซียนขั้นตัดวิญญาณจากทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้เคลื่อนไหวเลย เซียนขั้นตัดวิญญาณของฝ่ายพันธมิตรสี่สำนักกำลังรออยู่ หากนี่คือที่เฉวยยี่มีทั้งหมดเช่นนั้นโอกาสที่พันธมิตรสี่สำนักจะถูกกวาดล้างออกไปนับว่าไม่มากนัก กล่าวได้ว่าเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหมดของพันธมิตรสี่สำนักนั้นโดยเฉพาะอสูรร้ายขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย กำลังจ้องหญิงสาวในท้องฟ้าโดยสงสัยว่านางคืออัจฉริยะที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้หรือ เมื่อพวกเขายืนยันได้จะเริ่มก้าวแรกในแผนทว่าตอนนี้พวกเขาไม่แน่ใจนัก หวังหลินกำลังรออยู่เช่นกันเขากำลังมองดูการต่อสู้ขณะซ่อนตัวในภูเขาหิมะ หวังหลินเห็นเซียนนับไม่ถ้วนตายไปมากแล้วทว่ามีปรากฏการณ์ประหลาดมากอย่างหนึ่งที่จับความสนใจของหวังหลิน เมื่อเหล่าเซียนจากทั้งสองฝ่ายตายไป แม้ร่างพวกเขาจะปลิวว่อนเป็นชิ้นๆทว่ากลับแข็งค้างและจมเข้าไปในหิมะทันที หากเป็นเพียงแค่นั้นมันคงไม่ได้รับความสนใจจากหวังหลิน แต่หลังจากมองดูอย่างใกล้ชิดเขาจึงรับรู้พลังปราณผันผวนเล็กน้อยขณะที่ร่างเหล่านั้นจมลงไป ปรากฏการณ์นี้ทำให้หวังหลินบูดบึ้งมาก เขาไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดแต่เมื่อเห็นร่างที่กลายเป็นน้ำแข็งหายไปในพื้นดินจึงทำให้เขาสัมผัสอันตรายได้ หลังจากครุ่นคิดชั่วขณะร่างหวังหลินจมลงไปโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียง เขาต้องการจะดูว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หวังหลินไม่สามารถกระตุ้นพลังงานเต็มที่ภายในหิมะได้ ดังนั้นหวังหลินจึงใช้เวลา2 ชั่วโมงเพื่อไปถึงพื้นดิน เมื่อเขามาถึงหวังหลินไม่ลังเลและลงไปลึกๆด้วยวิชาหลบหนีปฐพี เมื่อไปถึง 400 ฟุตใต้พื้นดินหวังหลินจึงหยุดใบหน้าเขาปกคลุมไปด้วยอาการยุ่งเหยิง และประหลาดใจเล็กน้อยเขารับรู้ว่าใต้ผืนดิน 5,000 ฟุตมีบางคนทำการขุดถ้ำไว้ ถ้ำแห่งนี้ดูเหมือนจะมีขนาดไร้ก้นบึ้งหวังหลินเดาได้ว่ามันทอดยาวตลอดทั้งพื้นที่พันธมิตร4สำนัก ทุก 1,000 ฟุตข้างในถ้ำจะมีรูปปั้นน้ำแข็ง1ตน แต่ละรูปปั้นมีความสูงราว10 ฟุตและปลดปล่อยแสงประหลาด ที่น่าสังเกตสิ่งหนึ่งก็คือรูปปั้นน้ำแข็งทั้งหมดมีรูปร่างเหมือนกัน ใบหน้าแต่ละตัวมีท่าทางดุร้ายและพวกมันมีแขนเป็นมนุษย์ขณะที่ร่างกายเป็นอสรพิษ หวังหลินตรวจสอบอย่างหยาบๆและพบว่ามีรูปปั้นน้ำแข็งจำนวนมาก และตำแหน่งที่พวกมันตั้งอยู่หมายถึงบางอย่าง ศพทั้งหมดที่หายไประหว่างการต่อสู้ได้ปรากฏขึ้นที่นี่ แต่เมื่อพวกมันปรากฏกลับถูกรูปปั้นน้ำแข็งใกล้ๆดูดซับ หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยเดิมทีเขาไม่เชื่อว่าพันธมิตรสี่สำนักจะไม่รู้เรื่องนี้ก่อน แต่หวังหลินก็ไม่สามารถตรวจพบถ้ำแห่งนี้ได้เช่นกัน กล่าวได้ว่าสัมผัสวิญญาณของหวังหลินมีระดับเท่าเทียบกับเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย ดังนั้นแม้เขาจะไม่สามารถมองผ่านมันได้ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่มีใครในแคว้นอันดับสี่จะมองออก หวังหลินสูดหายใจลึกเขาถอยกลับอย่างช้าๆและกลับไปสู่พื้นผิวด้านบนหวังหลินเงยศีรษะขึ้นไปที่ท้องฟ้า จากนั้นครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะตบกระเป๋าและนำหินหยกสื่อสารออกมา นี่คือสิ่งที่โจหวูไท่ทิ้งไว้ให้เขามาหลายปีก่อน หวังหลินทิ้งข้อความในหินหยกก่อนจะโยนมันและมองมันหายลับไป ในเวลาเดียวกันใบหน้าเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อรับรู้ได้ถึงดวงอัคคียักษ์ในท้องฟ้า คนเถื่อนยักษ์ถูกไฟคลอกจนเป็นขี้เถ้าไปหนึ่งราย แม้ว่ายักษ์จะตายไปดวงไฟไม่ได้หยุดมันพุ่งไปที่หวังหลิน แววตาหวังหลินส่องสว่างและร่างกายถอยกลับ ฝ่ามือสร้างผนึกและเสาวารีหนึ่งต้นปรากฏเบื้องหน้าเพื่อป้องกันเปลวไฟ หวังหลินใช้เวลานี้เคลื่อนย้ายพริบตาห่างไปมากกว่า 2,000 ฟุต ระยะทางเคลื่อนย้ายพริบตาของเขาทำได้ไกลมากกว่าเมื่อก่อน เสาวารีทำได้เพียงแค่กันเปลวไฟไว้ได้ชั่วขณะก่อนที่มันจะกลายเป็นหมอกสีขาว เปลวไฟหมุนรอบเป็นวงกลมในพื้นที่ครั้งหนึ่งก่อนจะเหาะเข้าหาสำนักเมฆาขาว หวังหลินไม่อยากที่จะให้ตนเองเป็นที่รู้จักตอนนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ดับเปลวไฟและวิ่งหนีแทน ก่อนที่เซียนขั้นตัดวิญญาณจากทั้งสองฝ่ายจะเคลื่อนไหวหวังหลินจะไม่ลงมือเช่นกัน ตอนที่275มังกรดำสตรีสาวชุดขาวหลับตาและใช้วิธีการพิเศษเพื่อสัมผัสการต่อสู้ที่กำลังเกิดขึ้นของสี่สำนัก นางยิ้มเยือกเย็นพลันฝ่ามือขวาสร้างผนึกและลำแสงสีขาวพุ่งออกไปสู่รอยแยกในท้องฟ้า รอยแยกภายในรัศมี 10,000 เมตรของหญิงชุดขาวรวมเข้าด้วยกัน จนเกิดเสียงดังสนั่นกลายเป็นหลุมยักษ์ในท้องฟ้า หอคอยน้ำแข็งลอยลงมาจากหลุมทีละแห่งเหล่าเซียนของเฉวยยี่แตกต่างจากเซียนของแคว้นแห่งอื่นอย่างมาก ซึ่งเหมือนกับเผ่ามารยักษ์พวกเขาไม่ได้มีหลายสำนักทุกคนเป็นของสำนักเดียวกัน ในเฉวยยี่เมื่อเซียนคนหนึ่งบรรลุขั้นวิญญาณแรกกำเนิดพวกเขาสามารถสร้างยักษ์น้ำแข็งด้วยวิญญาณเซียนเพื่อเข้าร่วมการรบได้ นี่เป็นสัญลักษณ์ของสถานะแต่ละคนเช่นเดียวกับเมื่อบรรลุขั้นตัดวิญญาณได้ จะสามารถสร้างหอคอยน้ำแข็งของตนเองได้สิ่งนี้กลายเป็นหนึ่งในการบ่มเพาะส่วนตัว หอคอยน้ำแข็งลดลงมานั่นหมายถึงเซียนขั้นตัดวิญญาณปรากฏแล้ว หอคอยน้ำแข็งทุกต้นมีรูปร่างแตกต่างกันแต่ใครรอบรู้เกี่ยวกับเฉวยยี่ จะรู้ว่าเมื่อมองเข้าไปจะเห็นหอคอยมีหลายชั้นซึ่งเป็นตัวกำหนดระดับเซียนของคนที่อยู่ข้างใน ยิ่งหอคอยน้ำแข็งมีหลายชั้นระดับฝึกฝนของเซียนข้างในยิ่งสูง จึงเป็นวิธีการง่ายๆที่จะดูระดับขั้นของเหล่าเซียนเฉวยยี่ หอคอยน้ำแข็งทั้งหมด36แห่งลอยลงมาหอคอยน้ำแข็ง4แห่งในนั้นเห็นได้ชัดเจนว่ามีความสูงกว่าที่เหลือแต่ละแห่งมีจำนวน99ชั้น นั่นหมายถึงว่าเจ้าของหอคอยน้ำแข็งได้บรรลุขั้นตัดวิญญาณระดับปลายไปแล้ว ขณะที่หอคอยน้ำแข็ง36แห่งปรากฏขึ้นเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหมดจากพันธมิตร4สำนักต่างสูดหายใจลึก เดินเข้าไปในค่ายกลและหายตัวไปลำแสงสีรุ้งสว่างขึ้นภายใต้หญิงชุดขาว ในลำแสงมีประตูบานหนึ่งปรากฏโดยไร้ซุ้มเสียง เหล่าเซียนขั้นตัดวิญญาณจากพันธมิตร4สำนักเดินออกมาทันที ชายวัยกลางคนและหญิงชราจากสำนักเมฆาขาวอยู่ในพวกนี้ด้วย แต่ชายที่ควบคุมเขตแดนข้ามผ่านกาลเวลาไม่ได้อยู่ที่นี่ ในคนพวกนี้มีเซียน4คนที่สะดุดตาอย่างมาก พวกเขาดูเหมือนเพิ่งคลานออกมาจากโลงและดันเป็นผู้ปกครองสำนักทั้งสี่คนเงยศีรษะขึ้นและมองไปที่หอคอยน้ำแข็งกำลังหล่นลงมา หนึ่งในนั้นยืดตัวตรงและร่างกายที่ดูหอมแห้งพลันมีเนื้อหนังกลับคืนมา เสียงรอยร้าวออกมาจากร่างกายและกระดูกเพิ่มขนาดขึ้นรอยเหี่ยวย่นร่างกายหายไปและกล้ามเนื้อขยายออก เขาเปลี่ยนจากชายชราห่อเหี่ยวกลายเป็นชายวัยกลางคนดูภูมิฐานแทบในทันที เขามองหญิงชุดขาวด้วยแววตาเคร่งเครียดและเอ่ยขึ้น ข้าโจอยู่สำนักวิญญาณมืดขอข้าถามว่าท่านคือผีเสื้อแดงของเฉวยยี่หรือไม่ ชายชรากล่าวถึงผีเสื้อแดงที่เป็นอัจฉริยะจากเฉวยยี่ที่ซูซาคุให้ความสนใจ อัจฉริยะที่สามารถบรรลุขั้นตัดวิญญาณได้ด้วยเวลา100 ปี สายตาหญิงชุดขาวเรืองแสงขึ้นและนางเอ่ยว่า เช่นนั้นสหายโจอยู่ก็เป็นหนึ่งใน8ขั้นตัดวิญญาณระดับปลายของพันธมิตร4สำนัก โจอยู่คิ้วคมวดหญิงคนนี้ตอบคำถามเขาด้วยอีกคำถามหนึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ และเมื่อเห็นว่าหญิงสาวไม่ได้ต้องการตอบคำถามเขาสายตาจึงเปลี่ยนเป็นเย็นชาและสะบัดแขนเสื้อ คลื่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณการเริ่มต่อสู้แต่เป็นสัญญาณที่จะบอกให้ผู้คนของพันธมิตร4สำนักเริ่มก้าวที่2ของแผน โจอยู่ไม่รออีกต่อไปไม่ว่าหญิงคนนี้จะเป็นผีเสื้อแดงหรือไม่เขาจะต้องเดิมพันแล้ว เซียนขั้นตัดวิญญาณรอบๆเขาทั้งหมดพุ่งไปข้างหน้า หญิงสาวชุดขาวเผยแววตาดูถูกเหล่าเซียนขั้นตัดวิญญาณของเฉวยยี่เดินออกมาจากหอคอยน้ำแข็งของตนเองและเริ่มการสู้รบ ด้วยการกระตุ้นวิชาเซียนอันแข็งแกร่งหลายอย่างพื้นที่ทั้งพันธมิตรสี่สำนักสั่นไหวและท้องฟ้าเปลี่ยนสี ทุกวิชาที่เซียนขั้นตัดวิญญาณใช้ขึ้นมามีพลังพอจะเคลื่อนภูเขาและท้องทะเล ทำให้เกิดคลื่นกระแทกของหลายวิชากระจายออกไปกระทบทุกคนภายในระยะโดยไม่เลือกฝ่าย คนโชคดีจะเพียงแค่บาดเจ็บหนักและคนโชคร้ายจะตายทันที การต่อสู้ระหว่างสองแคว้นได้แบ่งสนามรบออกเป็นสองแห่งแตกต่างกัน แห่งหนึ่งเป็นระหว่างเหล่าขั้นต่ำกว่าตัดวิญญาณซึ่งต่อสู้บนพื้น และอีกแห่งเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณที่แลกเปลี่ยนวิชากันบนฟ้า นี่เป็นการรบที่รุนแรงที่สุดที่หวังหลินเคยเห็นเขายังคงซ่อนตัวอยู่ในภูเขาหิมะ ขณะมองเซียนขั้นตัดวิญญาณที่แข็งแกร่งใช้วิชาที่บรรจุเขตแดนของตนเองไปด้วย หวังหลินเฝ้ามองอย่างระมัดระวังและศึกษาเขตแดนหลากหลายชนิด การต่อสู้ของเหล่าเซียนขั้นตัดวิญญาณตามปกติไม่ได้อยู่ในที่แห่งหนึ่งอยู่แล้ว พวกเขาสามารถเคลื่อนไหวไปได้ระยะทาง 10,000 เมตรทันที ไม่นานนักเหล่าเซียนขั้นตัดวิญญาณกระจายตัวเองและใช้พื้นที่ของพันธมิตรสี่สำนักเพื่อต่อสู้ถึงชีวิต แววตาดูถูกในหญิงสาวชุดขาวยิ่งมากขึ้นนางสร้างผนึกและแสงสีขาวปรากฏในฝ่ามือ ทว่าขณะนั้นจุดแสง9จุดปรากฏรอบตัวนางทันทีขณะที่จุดแสงปรากฏพวกมันเชื่อมต่อกันและกันจนเกิดเป็นเงาร่างทั้ง9คน ชายผู้ควบคุมขอบเขตข้ามผ่านกาลเวลาก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เมื่อร่าง9คนปรากฏใบหน้าหญิงสาวชุดขาวยิ่งน่าเกลียดทันที นางเปล่งลมหายใจออกมาจากนั้นโบกแขนขวาพลันเกิดพัดขนนกขนาดใหญ่7ชิ้น สายตาหญิงสาวเรืองแสงขึ้นนางโบกพัดและขนนกชิ้นหนึ่งลอยออกมาด้วยตัวเองกลายเป็นเมฆควัน ทันใดนั้นร่างมหึมาปรากฏขึ้นแม้ว่าร่างนั้นจะมีส่วนโค้งอยู่บางแต่มันยังเป็นเพียงแค่เงาหนึ่ง นางปล่อยลมหายใจอ่อนและร่างทั้งเก้าทั้งหมดสั่นไหวพร้อมกับพ่นโลหิตออกมาจากปาก แต่ไม่มีใครก้าวถอยหลังเลยสักคนในเวลาเดียวกัน ทั้ง9คนส่งเสียงร้องพร้อมกับเขตแดนที่แตกต่างกันก้าวอย่างพุ่งเข้าหาหญิงสาว ในตอนนี้เองเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหมดจากเฉวยยี่ที่เห็นเหตุการณ์นี้ต้องการเข้าไปช่วยเหลือทันที แต่เซียนของพันธมิตรสี่สำนักไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเนื่องจากนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนของพวกเขา ใบหน้าหญิงสาวเปลี่ยนไปทันทีนางโบกพัดในมือทำให้ขนนกบินออกมาทว่ามันสายเกินไป ค่ายกลสังหารนี้เป็นสิ่งที่พันธมิตรสี่สำนักเตรียมการไว้เพื่ออัจฉริยะของเฉวยยี่โดยเฉพาะ จังหวะที่อัจฉริยะของเฉวยยี่ตายไปจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในการรบแห่งนี้ หากนางตายเฉวยยี่จะสูญเสียการสนับสนุนของซูซาคุ แม้ว่าอาจจะทำให้ซูซาคุโกรธจนทำให้แคว้นพวกเขาถูกกวาดล้างออกไปก็ตาม จังหวะที่คนทั้งเก้าโจมตีเซียนหลายคนที่ประคับประคองค่ายกลก็ตายลงไปเนื่องจากได้รับการโจมตีของหญิงชุดขาว เหตุผลที่นางกล้าลอยในอากาศเป็นเพราะพัดนั้นทว่านางทะเยอทะยานเกินไป หลังได้รับสมบัติชิ้นนี้มาจากแคว้นอันดับ5ไม่มีใครที่เป็นศิษย์น้องซึ่งอยู่เหนือขึ้นไปจะเป็นคู่แข่งของนาง ในเหล่าร่างทั้ง9คนมี5คนที่มีขั้นตัดวิญญาณระดับปลายอีก4คนเป็นคนที่ควบคุมเขตแดนพิเศษ ไม่มีใครจะรอดชีวิตได้ในการโจมตีนี้เว้นแต่พวกเขาจะบรรลุขั้นแปลงวิญญาณ ภายใต้การจู่โจมของเขตแดนหลากหลายหญิงสาวไม่มีพลังพอจะต่อต้านใดๆนางจึงกลายเป็นศพทันที พัดที่หลงเหลือขนนกเพียง2ชิ้นถูกเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายคนหนึ่งคว้าเอาไว้ ก่อนที่ร่างทั้ง9คนจะกลายเป็นจุดแสงและหายไป ทั้ง9คนได้รับการโจมตีรุนแรงจากพัดระดับฝึกฝนของพวกเขาจึงลดลงไปอย่างมหาศาลและจำเป็นต้องใช้เวลานานเพื่อฟื้นฟู ความโกรธปรากฏในแววตาของเหล่าเซียนเฉวยยี่ผู้ซึ่งเห็นเหตุการณ์นี้โดยไม่มีความเศร้า ความโกรธเกรี้ยวนี้ทำให้การรบของพวกเขายิ่งเข้มข้นขึ้น หวังหลินเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและเริ่มขมวดคิ้วหนัก เขาสังเกตการใบหน้าของเหล่าเซียนเฉวยยี่และรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดพลาด หญิงคนนี้บางทีไม่ใช่อัจฉริยะขณะนั้นเองลำแสงสีรุ้งพุ่งออกมาจากพื้นดิน มีลำแสงทั้งหมด108เส้นปรากฏข้ามผ่านพื้นที่พันธมิตรสี่สำนักในเวลาเดียวกัน หากใครมองจากข้างบนจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้ได้สร้างค่ายกลที่ปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่พันธมิตรสี่สำนัก ที่ไหนสักแห่งซึ่งมีเสาแสงตั้งอยู่เซียนนับไม่ถ้วนนั่งอยู่บนพื้นรอบๆสายตาพวกเขาปิดสนิทและส่งพลังปราณและระดับฝึกฝนของตนเองเข้าไปในค่ายกลนี้ ใจกลางพันธมิตรสี่สำนักปฐพีเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงที่นี่เป็นเทือกเขาเมฆาสวรรค์ แม้ว่ามันจะปกคลุมอยู่ในหิมะเมื่อมันเริ่มสั่นไหวหิมะก็เริ่มหลุดออกไป แม้แต่ก้อนน้ำแข็งยักษ์ก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม่นานนักเทือกเขาเมฆาสวรรค์ได้กลายเป็นมังกรดำยาว10,000 ฟุต ขณะที่มังกรเงยศีรษะของมันขึ้นหิมะและน้ำแข็งทั้งหมดหลุดออกไปและมันจ้องไปที่เหล่าเซียนของเฉวยยี่ บนหัวของมังกรดำมีคนผู้หนึ่งยืนอยู่หวังหลินรู้จักเขาเพราะใบหูใหญ่คู่นั้นคือโจหวูไท่ เหตุผลที่สถานะของโจหวูไท่อยู่สูงมากในพันธมิตรสี่สำนัก ก็เพราะเขามีสายเลือดมังกรพิทักษ์ของพันธมิตรสี่สำนัก เมื่อค่ายกลถูกกระตุ้นมีเพียงเขาที่สำเร็จการควบคุมมังกรดำและใช้มันเพื่อปกป้องแคว้น มังกรดำส่งเสียงคำรามกระจายผ่านทั้งพื้นที่พันธมิตรสี่สำนัก เมื่อเหล่าเซียนจากฝ่ายพันธมิตรได้ยินเสียงร้องคำรามนี้ขวัญใจของพวกเขาเพิ่มขึ้นทันที ตามแผนการเมื่อเสียงคำรามกู่ร้องการรบสุดท้ายจะเริ่มขึ้น เซียนนับไม่ถ้วนออกมาจากทั้งสี่สำนักและเข้าร่วมการต่อสู้กับเหล่าเซียนเฉวยยี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ